สิ่งที่ NT จะมีบทบาทสำคัญก็คงเป็นเรื่องของการให้บริการที่เท่าเทียมและทั่วถึง คำนี้จะมีความสำคัญที่จะทำให้องค์ประกอบที่เรียกว่า Ecosystem เนี่ย มันมีความสมบูรณ์ในตัวมัน เศรษฐศาสตร์ เศรษฐกิจที่มีความสมดุล นะครับ ไม่ อย่างที่พี่สมชัยใช้นะครับ ก็คือเราต้องมี เศรษฐกิจแบบเผื่อแผ่ นะครับทำยังไงที่จะมีการกระจายรายได้ทำยังไงที่ ในสังคมเมืองสังคมชนบทเนี่ยได้มีโอกาสเข้าถึงเทคโนโลยีอันนี้นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ผมต้องขอบคุณ ความร่วมมือนะครับ อย่างที่คุณมาร์คได้พูดถึงไปเนี่ยว่า 700 นะครับ เราใช้โครงสร้างพื้นฐานร่วมกันกับทาง AIS อันนี้ก็ทำให้เราประหยัดในแง่ของ Economy of Scale แล้วก็มีความรวดเร็วในการให้บริการ ซึ่งพันเอกสมชัยนะครับ CEO ของทาง NT เนี่ยก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าด้วยความร่วมมือกับ AIS เนี่ย หลังจากที่เราผ่านมติครม.ในแง่ของโครงการแล้วเนี่ยเราสามารถจะเปิดให้บริการได้ในเร็วๆนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ต้องขอบคุณทาง partner ที่ทาง AIS เนี่ยให้การสนับสนุนด้วยดีโดยตลอดมา สุดท้ายนี้นะครับผมเรียนยืนยันนะครับว่า บทบาทของ AIS และก็ ทาง NT เนี่ยก็คงจะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ เราจะเปลี่ยนผ่านสังคม นะครับไปสู่ประเทศไทยที่เป็นสังคมดิจิทัลอย่างแท้จริงนะครับ Beyond Boundary ก็ขอขอบคุณทาง AIS และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับขอบคุณ